เข้าสุรินทร์นะครับ ทางเข้าสุรินทร์นะครับเนี่ยทางเข้าสุรินทร์แล้วนะครับ เทศกันโลดมันนี่ประเทศน้ำดอก ไปที่เทศกับเทศโลด <coughs> เทศเบิดมือได้ต้มป้านสองร้อย สามสี่ชั่วโมง ต้มป้านสองร้อยสามร้อยโอ้ย
เดี๋ยวซ้ำกันแล้วกับเสาสมพูนเฮา
สำคัญ
ยังซ้ำกัน
ว่าต้องพูดกับอะไรเสียหลายเดียวล่ะ
ยังซ้ำกันพวกเราเจ็ดร้อยคือกัน
อ๋อบ้านเราอยู่ใกล้ไหม
เราอยู่ใกล้เรา
ผมน้ำมันเราบ่น้ำมันเราบ่ฮอดเฮาดอก
เสียค่าน้ำมัน น้อยกว่าเฮาตลอด
อืม
น้ำมันเราก็สิประมาณห้าร้อยกินน้ำมันได้ไทเกอร์
วัดป่านิมิตมงคล นี่ไงวัดป่านิมิตมงคล วัดป่านิมิตมงคล ตรงนี้ไง หมู่บ้านอะไรเนี่ยเขาเรียกหมู่บ้านอะไรเนี่ย มาก็จะถึงสุรินทร์แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรนะ มันคือบ่ข้ามทางรถไฟยักเทีย
หอดเด้
ก่อนที่เขาข้ามทางรถไฟค่อยสิเป็นตลาดสดได้ล่ะ แม่นบ่
พอแล้วข้ามทางรถไฟไปแล้วพุ่นแล้ว มันตลาดสด
อ๋อ อันนั้นตลาดสดนอกตลาดสดในคือข้ามทางรถไฟไป อ่ามันจะมีมันมีสองตลาดเด้
กำลังฮอด ก๋วยเตี๋ยวเข้ม
อืมมันเหลือหลายมันเหลือหลายมันเหลือมันเหลือไกลเติบอยู่ นี่กำลัง กำลังฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้าน
เตี๋ยวเข้ม
เนี่ยเนี่ยแถวตลาดก๋วยเตี๋ยว แม่นบ่แม่น
มอเตอร์ไซค์กับบ่แลเดียบไปเขาแน่เนาะโอ้
อืมก็สิพาไปให้ไปหน้าเขานั่นล่ะสร้างเขาเถอะ นี่มันมาฮอดทางนี้ก่อนมันบ่ตาย มันค่อยสิเลี้ยวเข้าสุรินทร์เนาะ
อืม
เนี่ยมาฮอดบ่อนร้านเงินด่วนน่ะอ่าร้านเงินด่วน อ่า ของจำนำมันรับจำนำได้นะบ่มีหยังกับเขาจำนำได้ เงินด่วนเนี่ยมันเจ้าที่เลี้ยวเข้าไปทางตะวันออกเลยเป็นตลาด แล้ว
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
แล้วเราก็ที่เลี้ยวขวาบ่ ฮะ เลี้ยวขวาแม่
เดี๋ยวขอไฟแดงหมดแล้ว
อ่า เลี้ยวขวาไปก็ไปตลาดก็เป็นไอ้ นั่นเลย
ว่าไปก็ไปข้ามทางรถไฟเท่านั้นเลย
อืม ค่อยสิฮอดเนาะ
ที่ฮอดแล้วบอนเดียวหัว
ก็บ่ไกล ก็บ่ไกลเด้ล่ะ
นั่นต้นนานไฟแดง
บ่ก็บ่ไกลเด้ล่ะ
อ๋อ
นี่ก็เดินทางนะครับสู่วัดศาลาลอยนะครับ วัดอารามหลวงนะครับ เป็นเป็นวัดพระอารามหลวง เป็นวัดพระอารามหลวงนะครับ
วัดเจ้าคณะจังหวัด
วัดศาลาลอยนะครับ ไปถึงก็จะไปกินกาแฟร้อนนะครับกาแฟร้อนแก้วหนึ่ง ก็มันมีก็จะฉันไม่มีก็ไม่ฉันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร อยู่ตามมีตามเกิดพี่น้อง ไปตามสภาวะนะครับ สนองศรัทธาของญาติโยมผู้เพิ่นมีจิตศรัทธา ในการ ทำบุญมหากฐินครับ กฐินวัดบ้านหลวงพ่อพระครูกิติสรโวภาสกะ บ้านสักขุดก็ได้สองแสนครับเงินเขาวัดสองแสน เราบอกฟังเมื่อวานนี่เด้ เดี๋ยวเงินเขาวัดสองแสนก็ใครอยู่ <coughs> ของผมก็เหลือเขาวัด พี่ไก่ก็เหลือเขาวัดสี่แสนสี่แสนเจ็ด เจ้าภาพผู้ใจบุญนะ อันนี้มันรถพางรถโยมมันต่อ
สงสัย
เบิ่งมันสิไปใส่ ไปวัดสารลอยบ่
แซงเข้ามาดิ
มาถึงเออมาถึงแปดโมงพอดีเลยนี่แปดโมงกว่าพอดีฮอดวัดสารลอยแปดโมงครึ่งก็ถือว่าเช้าอยู่เด้
นี่กำลังแปดโมงสิ
แปดโมงสี่ครึ่งแล้ว
นี่พอดีครับ
นั่นแหละ ก็ถือว่าทำทำเวลาได้อยู่แปดโมงอยู่ในระหว่างแปดโมงเก้าโมงนี่ก็บ่เป็นหยัง ผู้ลางคนก็มาเก้าโมงสิบโมง ก็มีเวลาลงทะเบียนอยู่นะ แต่มันจะไปข้ามทางรถไฟมันบ่ล่ะ มันบ่
แม่น
ข้ามทางรถไฟแล้วก็เข้าตลาดพุ่นก็แม่นตัวบัดนี้ มันก็บ่ไกล ไปนี่ก็จะถึงวัดศาลาลอยนะครับ เนี่ยข้ามทางรถไฟ รถไฟบ่มีดอกพี่น้องช่วงนี้ เออบ่แม่นดอกสายบ่แม่นรถพระไปเลย ถ้ารถพระต้องตรงไปนะ แสดงว่าเขาไปเบิดแล้ว
โอ้มันมาหรอก
อืม สิไปเว้าจังซั่นแหม
มันจะเข้าหรอมาแตะเช้ากว่าหมู่นี่
ถ้าเบิ่ง
ระวังกันบ่เสียผม
ถ้าเบิ่งบ่เชื่อนี่ถ้าเบิ่งเขามาเขาจะมาลงแปดโมงเขามาลงทะเบียนแปดโมง
แดดแล้วหมู่สันยังหันแล้วหมู่อยู่ไกลๆอีกนะ
โอ้ยผู้ไกลเขาบ่มาสันจังหันดอก เขามาสันนำทางนั่นล่ะคือเฮานี่ล่ะ
อ้าเงินพอยังจิ๋วนี่จะได้บ่มีกฐิน บ้านบ่แม่นน้อยๆแหม
บ้าน บ่บ่บ้านเพิ่นบ่เฮ็ด
เขาก็สั่งเรานำ
บ่เขาบ่สั่งบ่เกี่ยวกับพระดอกโยมเขาบ่ เฮ็ดเองดอก
เออใครรถบ่ไหล
เขาอาจจะเฮ็ดแล้วแต่ว่าเพิ่นนี่ลงเอาเงินแม่สาย
โอ้เข้าใจเข้าใจ
เจ้าเข้าใจบ่มึงอย่าไปเว้าเด้อ
มันเลยเป็นกฐินส่วนตัวเรา
แม่นบ้านใดเฮ็ดก็ตามบ่ะเขาก็ลงเอาคือเก่า คนเขาฉลาดพาเขาฉลาดบ้านนั้นถึงบ้านบ่มีกฐินเป็นไปบ่ได้ดอก
เนี่ย เปิดไฟ สุรินทร์นี่บ่ถูกต้องเลยไฟแดงไฟเขียว
บ้านบ้านกระทานี่เขามีกฐินทุกปีล่ะแต่ว่าเฒ่าจูเฮาลงเอาซื่อๆ
เปิดแล่นสวนกันแหมบ่สิว่าบ่ถูกต้อง
ที่วัดสารลอยอยู่ไสบัดนี้ตรงไปบ่
มันมันมันบ่มีตำรวจเศรษฐกิจ
บ่มี
อืมมันเลยจอดรถได้
เบิ่งรถจอดสองข้างทางเลย
เออนั่นน่ะมันบ่มีตำรวจเศรษฐกิจ
สองข้างทางคันแม่นจังบ้านเฮาโดนจับเบิดนี่
ว้าเรียบร้อยแถวพยัคฆ์นี่ก็เรียบร้อยแล้วนี่
ล็อกล้อนะ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยล็อกล้อเลยนี่ แต่ว่าแถวบ้านเฮาบ่ บ้านนี้พอบ่มีวะ มีอยู่แต่เขาบ่เฮ็ดกันมั้งสาย
นั่งเลย
มีทุกบ่อนนั่นล่ะ แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดกัน
เฮ็ดปวด มันมีเศรษฐกิจมันเที่ยวไว้สิเศรษฐกิจอ่ะ
สิเลี้ยวไปไส
ก็ไปศาลาลอยตัว
ตรงไปบ่แม่นติ
ตรงไปวัดพรมเนี่ย เขาเลี้ยวงั้นคือบ่ไปวะ ของ
ไป
ไปบ่ได้ต้องให้มีรถบังเอากัน
เอาเลี้ยวพี่บ่แม่นติ นั่นมันมาได้
เลี้ยวอยู่มันทางน้อยมันไปบ่ได้
มันมาได้เห็นบ่เขายังเขายังมาได้ไปว่างแล้ว
เออบัดนี้ไปได้บัดนี้
ว่างยี่ค่อยไปเฮา กาบ่ถือ
มันนั่น
มันต้องแล่นไปตามศาลากลางแม่สาย
อยู่ต่อหน้านี่เด้ศาลากลาง
เออมันต้องไปศาลากลางแล้วก็เลี้ยวซ้าย
หัวมือต่อหน้านี่เด้
ศาลากลางแล้วก็เลี้ยวซ้ายเด้ ตัวนี้นี่ก็ใหญ่เติบเด้
ยังอยู่แต่ว่ากฎระเบียบจราจรมาบ่ได้
ห่วย
ใช่บ่ได้เลย ปล่อยรถทั้งซ้ายทั้งขวาพร้อมกันมันไปบ่ได้เลยรถเขา
บ่ เว้าเรื่อง เว้าเรื่องคนหลงอะนะ
ต้องปล่อยเสียละข้าง อันนี้มั่วโพด
อืมลั่นเกิน
เนี่ยปล่อยรถเนี่ยเขาต้องปล่อยเสียละข้างมันค่อยไปได้รถอ่ะ
เขาคือเลี้ยวนั่นไหม
เรื่องก็ตามเขาแล้ว เขาบ่ทันฮอดบ่อนเลี้ยวเนาะ กำลังฮอดหน้าศาลากลางนึงเนาะ
ห่วย มันไปทางนี้บ่ล่ะฮึ
เพียงที่บ่แม่น มอเตอร์ไซค์ โอ้โห
เบิ่งมันแล่น มันแล่นแทรกหน้าแทรกหลังนะ
อืม
เนาะ
ให้สวยเพิ่นเบิ่งมาเนี่ย ปานสิล้มสิตาย เนี่ยขนาดรถไฟเขียวบ่มีปัญญาไปได้ง่ายๆนี่คือมันปล่อยรถบ่ถือ
โอ้ย
ไฟเขียวแทนที่สิได้ไปเด้
บ่บ่รถมันเลี้ยวเลี้ยวเขานี่ เดี๋ยวเฮาเลี้ยวนี่แม่ใส่
บ่แล้วมันสิมาเลี้ยวนี่มันบ่ถูก
บ่เฮานี่แม่เลี้ยวนี่
บ่บ่ถูกเสียผมนี่พูดโรงพักพุ่นต่อหน้าพุ่น ซอยต่อหน้าพุ่น
ติ โอ้เลี้ยวนี่ไปนี่ไปบ่ถึกติ
บ่
โอ้พุ่นเนาะ ซอยพุ่น โอ้ยเป็นหยังใส่
กระชากเกียร์ไหม นี่ซอยนี่นี่
เออ
มึงพ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่สองตัวเลยสิไปใส่
ซอยหน้าพุ่น
ซอยนานาลานนี่นั่นนี่ซอยเขาโรงพัก
อืม ที่บ่จอดรถบ่นอนเนาะ
นี่ เอาบอกว่ามันตีไฟขัวก็มาแล่นนี่มันคือบ่ไป
ใส่
นี่มอเตอร์ไซค์นี่
เอา ไฟขวาคือที่มาได้เล่นนี่
โคตรแม่มัน บ่มีมารยาทขับรถบ่เป็น เหงือ
เห็นบ่รถหลายคือหยังนี่ไป มึงสิว่าแต่บ่มีรถเขาทั่วเขามาแต่เช้าพุ่นเขาลงทะเบียนเบิดแล้ว
เอานี่ได้บ่ล่ะ
เข้าไปเลยบ่รถเก๋งออกมาน่ะเข้าไปเลยให้กูลงก่อนเขามาจอดรถใหม่ เข้าไปเลย เข้าไปเลยรถเฮามันพิเศษกว่าหมู่ ไม่
ว่ามันมากระสอบ บ่แม่นตัวนี้
บ่แล้วยังมาเขาเศร้ากว่าเฮายังวะ เออไปเลย ผู้น่ะเบิ่งเขาลงทะเบียนเบิดแล้ว
ไป ลงไปโทรหาผมก็ได้